สวัสดีครับ ช่างบอสลำลูกกานะครับ วันนี้ช่างบอสมารีวิวงานติดตั้งแอร์มิตซูนะครับ วันนี้เราติดขนาด 12,000 BTU นะครับ เป็นมิตซูอินเวอร์เตอร์รหัส KT
มันกันได้
ติดตั้งที่ชั้นล่างของบ้านนะครับ
ไม่รู้แบบ
เราจะติด กลางบ้านนะครับ แล้วก็เดินท่อภายในนะครับ
โลก
เดินท่อภายในนะครับ เดินท่อภายใน
มันจะ
แล้วก็
ระบาย
ท่อก็จะมาโผล่ข้างนอกนะครับ เคสนี้ลูกค้าก็ให้เอาคอม วางหน้าบ้านแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวก็จะใส่กริลนะครับ เพื่อให้ลมเบี่ยงออกด้านข้าง นะครับภายนอกก็เดินรางครอบท่อเรียบร้อยนะครับ สวยงาม มิตซูอินเวอร์เตอร์นะครับ ตรงนี้จะไม่มีดาวนะครับ ได้แค่ฉลากเบอร์ 5 นะครับ ค่า SER อยู่ที่ 17.47 นะครับ การเข้าสายไฟเดินสายไฟก็เรียบร้อยนะครับ เดินสาย ground ให้นะครับ สายไฟครบ 6 เส้นนะครับ ติดต่อช่างบอสได้นะครับ 0991915164 วันนี้ช่างบอสลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ